สวัสดีครับทุกคนคุณเกมเนอร์แล้วก็ Mind Over Magic ครับวันนี้ก็จะมา ทำอะไรดีครับเนี่ย ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวมาดูก่อน แต่ว่าเด็กนักเรียนเราก็น่าจะต้อง เกรเทลแบบว่าใกล้เครียดนะครับความ มาไม่ได้เรียนเลยนะมาโรงเรียนไม่ได้เรียนอะไรสักอย่างนะตัวนี้ ก็ ต้องปล่อยจบการศึกษาไปแล้วกันเนาะ มาจบการศึกษาเด็กพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะฮะ สองคนก่อนแล้วกันน่าจะได้อยู่ จบไปจบไปเขาไม่อยู่กับเรานานแล้วนะให้จบไปเนาะ แล้ว research อะไรดีนะ เหมือนพอได้แล้วเรา research พวก potion ไปนะครับแล้วก็ยังเหลือพวกกระทา Phoenix Kiss กับ Fire Wand ปลูกไปอย่างวะ น่าจะยังเป็นแน่เทปลูกเลยแล้วกัน Phoenix Kiss ก็เห็นตรงนี้มันขึ้นเยอะนะครับปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะตรงนี้ ตรงนี้ Phoenix Kiss สักสองอัน น่าจะพอแล้วก็ Fire Wand Fire Wand ชิด ใช้ Phoenix Flower ก็น่าจะเก็บตรงนี้น่าจะได้ แล้วเดี๋ยวเราเอากระทาเนาะ กระทาความมืดชั้นที่2เอามาเลยแล้วกันน่าจะได้คนมาแทนที่ Devil Shadow แล้วนะครับคาถาระดับ4อันนี้ ชึบ ต้องการอะไรนะ Conservatory เพิ่ม Luxury 19นะครับ ได้ป่าวะ คือเราก็มีของตกแต่งมั่งแล้วอะเนาะ อันเนี้ยแต่มันจะพอไหมเพิ่มอันละ5นะฮะ ต้องทำ4อัน น่าจะได้แต่ว่ามันจะซ้ำๆไปหรือเปล่านะ ลองก่อน Mana Stone นี่ก็ยังไม่ได้Mana Lantern ก็ยังไม่ได้สร้างเนาะสร้างเลยแล้วกัน Mana Lantern จะเป็นแบบว่าใช้ recharge พลัง mana ได้เหมือนกับตัวข้างล่างนะฮะแต่ว่าเราจะสร้างตรงไหนก็ได้ เวลา mana หมดเด็กจะได้ไม่ต้องเดินไกลเนาะก็ เก็บไปตรงที่เรียนนี่แหละ จะได้ไม่ต้อง ถ้าเรียนแล้วใช้เวทมนต์เหนื่อยก็จะมาชาร์จตรงนี้เลยนะฮะไว้ตรงใกล้ทางเดินด้วย ว่าชั้น2ชั้น3ชั้นบนๆก็จะมาชาร์จตรงนี้ได้ครับง่ายดีอันนี้ เด็กนักเรียนคนใหม่เป็นทาสเป็นไทราเวนเขานะครับเป็นแบบว่ามีความเชื่อว่าโลกนี้กำลังใกล้สู่จุดสิ้นสุดโลกจะชิบหายกันแล้วก็ lower condition ก็คือ เขาจะมีค่าอารมณ์ต่ำกว่าคนอื่นก็คือจะเครียดง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่ว่ามีความสามารถในการต่อสู้สูงนะฮะ ก็คืออาจจะแบบว่า power กับ speed พวกนี้บวกเยอะเลยตั้งแต่แรกนะครับบวก25เลย เวนเครา เขาต้องการ medallion อะไรบ้างครับ กัดเบอรี่ได้เลย กินแต่กัดเบอรี่นั่นแหละ ฮูโก้ก็ ยังกินอยู่ปะวะ ยังได้อยู่เนาะ อันนี้คือมันใส่2คนพร้อมกันไม่ได้นะครับก็เลยจะต้องสร้างใหม่ กัดเบอรี่กัดเบอรี่ โจชิลี เดี๋ยวไงนี้เรามี mana charger ให้แล้วเนาะก็น่าจะเรียนอันนี้จบไปได้นะครับ บวก50 mana max ไพโรตี้ สตาฟ เอเรนิ จัดไปชาร์จให้หน่อยนะฮะ เปลี่ยนชื่อเลยดีกว่าเนาะ ธาตุต้นไม้เหรอครับ เอเรนี่รีฟ จัดไป จูสรีน เชด ฮะ คนไหนจะมีอนาคตเป็นอาจารย์ก็ตั้งชื่อไว้ก่อนแล้วกันเนาะ คนไหนไม่แน่ใจก็ปล่อยมันไปนะฮะ มานาเสร็จแล้วก็ refill ได้เนาะเดี๋ยวก็รอตื่นเช้าค่อยเขา refill ให้โอเค อันนี้เหลือ9คือ2ที่นะ เสร็จแล้ว Ice Power โอเค งั้นเดี๋ยวงานหนึ่งก็คือ Air Specialist นี่เด็กเริ่มเยอะครับเด็ก เรียนกันแบบ4คน เท้าสวยจัดนะ แบบว่าคาถาไม้กากๆนี่คือสู้ไม่ได้นะครับ อาจารย์คนไหนเป็นทาสไม้วะ นี่ คาถาเลเวล1ดู ต้อยค่าไปเลยครับแบบว่า ดูไม่คูลเหมือนกับอันนี้เลยครับแบบว่าดูเป็นจอมมารขึ้นมาทันที ก็เวลา summon มาจากคาถาขั้นสูงๆเนาะก็จะมี medallion เพิ่มมากขึ้นให้เก็บด้วยนะครับก็เลยเหมือนกับว่าเขาจะเก่งขึ้นเยอะเลยเนาะตอนนั้น โซโล่ก็น่าจะได้ รีไฟบรี อันนี้อาจจะต้อง manual recharge สิ ปกติต้องรอให้เป็นศูนย์ก่อนเนาะมันถึงจะมา recharge ให้อะไรประมาณนั้น อาจารย์ไม่ต้องชาร์จครับอาจารย์ไม่ต้องชาร์จเป็นปล่อยเป็นหน้าที่ของเด็กนักเรียนไปนะฮะ ได้ทำ medallion ด้วย อาจารย์กลับมา restore mana ก่อน ที refill mana เรื่อยๆคนนี้หรือเปล่าวะกดผิดคนนี่วะเนี่ย คนนี้นะครับเทียนารีฟ จบกัน ไปเติมก่อนไปเติมก่อน หน้ารีฟ เติมไปใกล้แล้ว อีกหนึ่งอันเนาะแล้วน่าจะจ้างคนนี้นั่นแหละธาตุธรรมชาติ อ๋ออันนี้ น้องหุ่นเราเป็นศพนะฮะก็เลย เหมือนจะสูญเสียค่า luxury ไปนะครับ ต้องทำกล่องเก็บมั้งใช่ปะ กล่องเก็บศพนะครับ ศพหุ่นเราชิบชิบ ไปข้างล่างแล้วกัน คนนี้ผมว่าเครียดจัดตอนนี้เป็นหน้าลิฟต์ อีกสักหนึ่งรอบไหมหนึ่งรอบ อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งออกไปจากโรงเรียนเดี๋ยว ดูกันก่อน คือ เต็มเหมือนเดิมนะครับ ก็ได้เมเดเรียนมา เตรียมจ้างไว้ก่อนแล้วกัน เอน่าดีแล้วก็เด็กนักเรียนท่าน้ำคนใหม่เนาะก็ เขาอยากกิน honey stir fry มีให้เขากินไหมเนี่ย honey stir fry ไม่น่ามีแน่เลยครับ consume ที่เรา ตัดออกยังนะตัดออกแล้วเนาะ น่าจะยังสร้างไม่ได้ตอนนี้แน่เลยเป็นแน่แท้ ก็กินธรรมดาไปก่อนอันนี้ อยากได้ intermediate classroom นะฮะที่ถึงจะปลดล็อกอันนี้โอเค โอเคได้เวลาจ้างนะครับ มา ชาร์จเข้าไปครับชาร์จนานจะจัด เข้าหมดแล้ว ดู มีโดนหนวดอยู่ข้างแก้มนะครับ โอเค เดี๋ยวต้อง schedule ใหม่เนาะเอ้ย priority ใหม่ อาจารย์คนนี้เขาเก่งเรื่องแบบว่า construct ก็เก่งโห ทำวานก็เก่งเก่งสุดเลยนะครับเนี่ยแต่ว่า Harvest ก็เก่ง paint ก็เก่ง ชึบชึบน่าจะไม่ค่อยได้สอนแน่เลย ตัดไม้ก็เก่งด้วยแล้วขุดเหมืองก็เก่งด้วยโอ้ เก่งไปหมดมากความสามารถฮะ repair ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน โอเคโอเคโอเควันนี้ฮะ เหมือนว่าจะได้ Nature กับ Earth ขั้น3เนาะก็เลยเก่งหน่อยนะครับ หลายเรื่อง อ๋อ research เสร็จแล้วอะไรต่อ Smoke Planter แสดงว่าเรา research พวกนี้เสร็จแล้วนะครับ research ฟรีเนาะ ชื่อ ต่อไปเป็นเตียงหรือว่าจะ Arc Support อยู่ Earth One ปลูกวายวีด เตียงก่อนแล้วกันนะง่ายดิ เตียงแล้วก็มาพวกเอาวานสายฟ้านะใช่ สายฟ้าจะได้ research เร็วๆนะประมาณนั้นอ่าฮะคาถาไฟนะครับได้แล้วหนึ่งคน เด็กมาจัดรัวๆนะฮะ ลูคิเทรีย Dancing on my own ได้อยากเต้นคนเดียวไม่มีใครอยู่ด้วยก็จัดให้นะครับ อะไรที่ทำง่ายๆก็ทำก่อนเลยแล้วกันเดี๋ยวลืมขี้เกียจนะ ลูคิเทรียลูคิเทรีย ได้แล้ว อยากชาร์จด้วยอยาก ทำความสะอาดด้วยเหรอครับได้เลย อยากชาร์จกับทำความสะอาดก็ เราอาจจะต้องเอาพวก หุ่นปัดกวาดออกไปก่อนแล้วกันโอเคเรามีพวก เรา research ไปตอนไหนวะCarrier Sweep Miner นะครับ ได้แล้ว ง่ายเลยทีนี้ ชึบ อ๋อแต่ว่ายังไม่มีอาจารย์ ที่มีธาตุมืดขั้นที่4เนาะก็เลย รอไปก่อน รอโจซิลีนเฉดเราเรียนจบนะครับ ขั้นที่4เหมือนว่าจะได้ท่าเมสมาเนาะหรือว่า หมอกพิษนะครับ ทำ damage base damage 10ทุกตัวละครนะฮะแต่ว่าอันนี้ เพิ่ม power 25ให้ไปเป็น35ทุกตัวประมาณนั้นเนาะ แรงอยู่ Cold Snap Shield ธาตุน้ำเก่งขึ้นแล้วก็ธาตุธรรมชาติก็จะอ่อนลงนิดนึงนะฮะแต่ว่าไปเราก็ยังไม่ค่อยได้สู้เลยนี่หว่าวันนี้เนาะ สักหน่อยแล้วกันรักสักหน่อยแล้วกันรอเช้าแล้วกัน ชึบ หมายว่ากิจต้องรออิ่มเหรอ กินอิ่มก็อิ่มอยู่นะตอนนี้ ไปเลยก็น่าจะได้นะฮะ โอ้มาละ อันนี้กริดได้ Water Wax มาเพิ่ม Haste ก็คือเร็วจาก มาทำ damage ได้อย่างเดียวโอเค อาจารย์ถ้าสายฟ้า ตัวนี้เป็นไง เอื้อ ใช้กับพวกตัวเองแล้วกันจะได้ทำ damage เยอะๆโอเค เอื้อโดนแล้วโอ้ยช้าจัดโอ้โหจานโคตรช้า โอเค ชุบ เหมือนว่าจะโจมตีได้2รอบเลยเนาะไอ้ท่า haste เนี่ยเหมือนจะได้ action ตอนเริ่ม turn ได้อีก1ครั้งอะไรอย่างนี้นะฮะ ไม่สนใจพวก speed ของเขาโอเค ตุ้ม เออ การมิโลอยู่น่าจะยังไม่ตายนะครับ ตุ้ม เชลโคร จัดโลกไปอย่างเดียวนี่หน้าที่แทงครับแทงไป โทเรต ก็ตีได้ที่เดียวเนาะ ชุบ ตี ตี รู้สึก damage เบาๆนะครับ ว่าเด็กน้อยขั้นหนึ่งเนาะ ชื่อ ยังไม่ใจยังเหลือเลือดหนึ่งนะครับหน้าด้านมาก มันทนทานเหลือเกิน เรียบร้อย โอ้ของดีฮาโรดีดี้หายาก อาเคียนสกอร์ด้วยโอเคครับ ได้แบบว่าห้องรากต้นไม้มามีเห็ดด้วยนะ แต่น่าจะเก็บไม่ได้ โอเค full flight เสร็จแล้วนะครับ speed power แล้วก็ HP เพิ่มขึ้นด้วยอ๋อของดีนะครับเนี่ย เพิ่มเป็น7กับอีก2เนาะน่าสนใจ Research อ๋อโอเคเสร็จแล้วนะครับได้ plain bed มาแล้วก็ small rectangular window โอเค น่าจะทำ bedroom ได้แล้วแต่ว่าตรงนี้เนาะ เตรียมที่ไว้แล้วนะครับ dormitory ที่นอนสำหรับเด็กนักเรียนก็ต้องมีเตียงมากกว่า3เตียงขึ้นไปแล้วก็มี window นะครับมีหน้าต่างคือ เตียงเก่าๆนี่น่าจะโละทิ้งไปก่อนน่าจะได้ โละทิ้งไปเลยนะครับ Plain bed เตียงนี่ก็ ใช้ไม้กับ violet pot ก็อาจจะต้องเก็บนิดหนึ่ง9 wood กับไอโอเคแต่ไปหนึ่งหน้าต่างน่าจะพอนะฮะ แล้วก็ plain bed 1 2 3 4โอเคเรียบร้อย แล้วก็รอเขาสร้างไปแล้วกัน อ๋อเดี๋ยวต้องรอเตียงอีก2เตียงจะเป็น dormitory นะครับ bedroom ธรรมดาสำหรับ staff bedroom ธรรมดามีได้2เตียงนะฮะ แต่ว่าถ้าเราใช้ ไอ้ราเวนเขาเนี่ยเป็นอาจารย์ปุ๊บน่าจะเริ่มเครียดกันละน่าจะต้องทำเตียงแยกอะไรเงี้ยเนาะ Intermediate Classroom เนาะ Intermediate Classroom Research อะไรนะBookshelf อยู่นี่นะฮะก็ น่าจะใกล้แหละ รอก่อนแล้ว คือว่าไปเราก็สร้าง bedroom รอกันเลยก็น่าจะได้นะครับว่า ทำที่รอโจเซลินเฉดไปเลยก็น่าจะได้ คือคาถาขั้นสูงกว่าเขาจะเครียดง่ายนะแบบว่าเนี่ยเขามีแบบสถานะ somewhat unstable ขึ้นมาคือมีเวทมนต์เยอะไปหน่อยนะครับ อ่ะว่าจะมาเล่นนอกรอบแต่ว่า มีของรางวัลพิเศษว่ะ Curse Brow เป็นนักเรียนคำสาปเหรอครับ Underground Chamber โอเค แล้วมันทำอะไรอยู่ในนี้ ธาตุหินนะฮะ คาถาหินระดับ2เนาะโอเค Curse Bound ออกไง จาน รีมูฟเคิร์สโอเคได้ จานมาขับไล่คำสาปก่อน ให้ต้องพึ่งท่านผู้ก่อตั้งนะครับมาขับไล่คำสาป เป็นเด็กนักเรียนคนนี้จะมาตั้งแต่ปังไหนแล้วเด็ก น่าจะมาอยู่แบบนานแล้วนะฮะ โอ้กว่าจะได้เสร็จ เร่งเวลาสักหน่อยแล้วกัน เพื่อเจอได้คำสาปอยู่ชั้นใต้ดินของโรงเรียนมาสักพักใหญ่ๆเป็นแน่ นานว่ะ โอ้เสร็จแล้ว เย้ แมทธิววูฟคินเนาะ เอามาปลานะฮะ ชึบชึบ อยากกิน bitter glue โอเค Defensive Duelist ก็ชนะไม่มีใครล้มแล้วก็อันนี้ต่อสู้2กะโหลกไม่ใช้ยานะครับก็อาจจะยากนิดนึง เขาบอกว่าอยากเรียน50ครั้งโดยที่ไม่มีค่า duration อยู่เลยนะครับก็คือเหมือนว่าอยากเรียนโหดๆนะครับประมาณนั้น แล้วทำไมลูเซียไม่ได้อันนี้สักทีวะอ๋อ มันยังไม่เป็น recreation room นะครับก็เลยประมาณนั้นใช่ไหมโอเคโอเค แบบเนี้ยอีกอันหนึ่งไม่พอก็ทำแบบเนี้ยนะฮะ แสง ไม่พอก็เอาหน้าต่างไหม หน้าต่าง แบบแป๊บ อ๋อโจเซลินเชดน่าจะเรียนเต็มแล้วอะแต่ว่าเหลือเก็บมาเรียนนะครับ เยอะเลย อ๋อ intermediate classroom ด้วยเดี๋ยวใกล้เสร็จละใกล้เสร็จละใกล้ research เสร็จแล้วครับ ได้แล้ว intermediate classroom research แล้วโอเค ได้ chalkboard มานะฮะมีพรมปูด้วยโอเคบวก1 luxury bookshelf ก่อนแล้วกัน ชึบชึบชึบ มันขาดไม่ได้ของมันต้องมีนะ ตรงนี้แล้วกันเนาะ Research Classroom เสร็จแล้ว Teaching Chalkboard ด้วย แต่ว่า Chalkboard นี่มันน่าจะแบบว่าขั้นสูงๆสถัดไปอะไรเงี้ย Advanced Classroom Skill Specific นี่ก็น่าจะยังไม่มีนะ อันนี้ไหม Support น่าจะ มาสายดินแล้วนะเนาะ ปลูกพืชนะครับ แล้วก็ Arc Support มันจะถ้าสร้างตรงนี้เราจะ support ขึ้นไปอีก2ช่องถัดไปเนาะ หรือว่าจะ research มาถึงตรงsupport all the way down เลยก็ได้นะครับ แบบว่าเหมือนเป็นเสาค้ำเราก็จะสร้างได้ยาวๆอะไรเงี้ย เสร็จแล้ว intermediate classroom เนาะโอเค จริงๆแล้วเนี่ยห้องนี้มันก็เอาไว้ทำเป็นห้องกินข้าวอาจารย์เลยก็ได้นะครับเนี่ย มัน lab skill พอดีเนาะแล้วก็ห้องว่างพอดี ได้อยู่นะ ปึ๊บปึ๊บ dining room อาจารย์จะได้ แย่งจากเด็กนักเรียนนะครับ จะได้ไม่ห้องนี้จะได้ไม่แออัดอีกต่อไปเนาะ เพิ่ม10 luxury ก็น่าจะได้อยู่ อยากได้โต๊ะกินข้าวแค่อันเดียวเนาะจัดไว้ ชุบ กลางห้องเป็นไงน่าจะได้ dining room get luxury 10อะฮะ หน้าต่างก็น่าจะไม่ได้เพิ่ม luxury เท่าไหร่ อ่ะ Solemn Pedestrian 1อัน5แหละ อ๋อ hallway ที่เราเพิ่งได้มาใหม่แต่ว่ามันใช้ Holy Lily Bloom ที่มันหายากนะครับ bookshelf ไหมได้ปะ ใส่ bookshelf เข้าไปได้ปะ ใส่ bookshelf ก็น่าจะได้นะครับอาจารย์ มีข้าวเบื่อก็อ่านหนังสือไปได้น่าจะได้ ฝั่งนี้ไม่ได้ติดเนาะ ตรงนี้เป็นไง ขั้นทางเดินโอ๊ยอะไรแตกวะเนี่ย Thunderstorm อ๋อโอเค ฟ้าผ่านะครับอาจต้องใช้ Lightning Rod เนาะซึ่งยังไม่มีตอนนี้แน่ แตกแล้ว Bookshelf นี่เพิ่มเท่าไหร่ Smoke Stick ใช้ Smoke Stick ซะเยอะเลยนะ โอเคเป็น Dining Room แล้ว ได้มาจากไหนวะเนี่ย Luxury นี้5อ๋อ มาจากไหนอ่ะ Luxury มาจากไหนวะ มันได้ Luxury มาจากไหน อ๋อได้มาจากหลังคานะครับ Luxury โอเค แต่ว่าสักพักเราน่าจะต้องเอาหลังคาออกเราสร้างเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน Hearty Forest Lightning อ๋อโอเค Research เสร็จแล้วเนาะ ปลูกต้นไม้ได้แล้วก็ปลูก Worm Bead ได้นะ ว่าต้นไม้นี่น่าจะไม่จะเป็นเท่าไหร่ น่าจะ มันโตอยู่แล้วนะครับ มันโตทั่วไปอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องปลูกนะ โอ้ มี Chest Smasher โผล่เข้ามานะครับก่อนนะ เรามีระเบิดแล้ว Chest Smasher เลือด100เป็นแค่ Laser Smasher ใครอยากโซโล่วะ เอาโซโล่อะ เด็กมันอยากโซโล่เราต้องจัดให้เขาหน่อยนะฮะแล้วก็ Lightning and Battle 2ละกัน มานาก็เลยชาร์จมาด้วยนะฮะโอเค หาเรื่องว่ะจัดให้มาสักหน่อยนะฮะ ทุบตีกล่องเราทั่วเลยครับ โซโล่ซะหน่อย โอเค เขาบอกโซโล่แต่ไม่ได้บอกว่า ห้ามใช้ของนี่นะใช่ไหม เอ้า ตายง่ายๆแบบนี้เลย ได้ เรียบร้อยได้มาแล้ว มีเรเดียนขั้นต่อไปเนาะ แต่ว่านะครับวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะก็ มาเจอกันใหม่วันหน้าครับทุกคน บ๊ายบายครับผม กอดๆครับ